ได้เวลาทำงานแล้วครับ เราจะเปิดตัวผู้เข้าแข่งขันทีละท่านนะครับ
เอาทีละคนเลย
คนเหล่านี้คือมาเพื่อล้มต้นหอมโดยเฉพาะครับ และศิลปินท่านแรกก็คือเงาเสียงของก๊อตจักรพันธ์ครับ
ยังไม่ต้องพูดอะไร ขนตาขนตา อะไร
อะไรอะ
อะไร
มันหนักมากเลยป๋า
เนี่ยนี่อ่ะที่คุณว่าไปผ่าตัดมา
ใช่ค่ะ
เขาเอาคนเสียงเหมือน
เข้าใจเข้าใจคราวก่อนก็เป็นเอชยา ยังไม่พอใจคราวนี้มาเป็นก๊อต
ช่วงนี้
เฮ้ยพี่ผมมีคำถามคำถามนี้ได้ไหม
ครับพี่
คุณรู้สึกยังไงที่ในการโหวตของกรรมการที่มาแข่งทุกคนว่าคุณเป็นเต็งที่กระจอกกระจอกกระจอกที่สุด
พี่ดู
เต็งสุดท้ายเต็งบวยมันเต็งกระจอกมันเต็งบวยเต็งบวยเต็งบวย
เนี่ยหมดกำลังใจกับดูสัญญา
รายการนี้
คุณน้อยใจไหมคุณน้อยใจไหมผมถามจริงคุณน้อยใจไหม
โบยที่สุดแต่เรตติ้งดีที่สุดโบยที่สุดแต่เรตติ้งดีที่สุดนะ อ่าถูกไหมถูกไหมป๋า
คนดูชอบคนดูชอบ
อ่าน
คนดูชอบ
อ่านข่าวมาสิบปีนะชาวบ้านไม่เคยทักเลยลองกิ๊กดูทีเดียวนะจำได้ทั้งประเทศเลย
เฮ้ยแต่ว่าเขาก็โอเคมีความตั้งใจมีความพยายาม
มีความ
แต่ครั้งนี้ทำไมเลือกก๊อตจักรพันธ์เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
ชอบหรือไงหรือว่า
เสียงเหมือนก๊อตเสียงเหมือนก๊อตเลยพี่
โอ้โหเสียงเหมือนก๊อต
เอ้านี่ดูหน้าตาที่ยังไม่เหมือนอีกเหรอ รอบนี้เป็นก๊อตรอบหน้าจะเป็นไอซ์สลันยู
อ๋อ
ดีครับดีครับก่อนนะป๋า
เป้าหมายคุณคือ
เป้าหมาย
ก๊อตจักรพันธ์นะครับเอาให้ได้
จักรพันธ์
ประจำที่ครับคุณก๊อตจักรพันธ์
ก๊อตจักรพันธ์
แหมมั่นใจมั่นใจ ไปพบกับเงาเสียงของอมิตาทาทายัง
ชอบมานานแล้วค่ะศิลปินคนนี้สวัสดีค่ะพี่สิริธานิยากรพี่สิริธานิยากร
คนละทาค่ะไม่ใช่ทาสิริธาค่ะทาทายังค่ะ
พี่แอนครับจริงไหมครับว่าเขาลือกันว่าในช่องเจ็ดมีเซียนซุ่มอยู่คนหนึ่งเป็นผู้ประกาศสาวเนี่ยที่ร้องเพลงเก่งมากคือปุ้มนี่ใช่ไหม
เคยเจอกันที่ลานจอดรถสัญญากันว่าจะไม่ร้องเพลงไม่ประกวดและสุดท้ายก็มา ใช่ไหมผิดสัญญา
เจอกันที่ที่ลานจอดรถจริงๆปุ้มบอกว่าเฮ้ยถ้าป๋าแอดลงปุ้มจะลงด้วยแล้วนั้นนี่ป๋าแอดก็บอกว่าไม่เอาพี่ไม่ลงปุ้มพี่ไม่ลงยังไงก็ไม่ยอมพี่หนุ่มก็บอกว่าปุ้มลงเถอะมันไม่ได้ยากเลยมันไม่ได้ยากเลย
นี่
พี่หนุ่มพูดแกเชื่อ
พี่หนุ่มพูดอย่างนั้น
ไม่ยากจริงๆ
ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกมาเถอะมาเถอะไม่ยากหรอก
ไม่ยากเลยแบบ
ร้องแป๊บเดียวเองก็โดนแล้ว
คุณกิ๊กคุณกิ๊ก
มันไม่ยากไง
ผมจะบอกความลับให้อย่างหนึ่งร้องกล่อมลูกลูกยังไม่หลับเลย
อันนี้รู้จริง
เฮ้ยแต่เขาวันนี้เขาทาทายังชื่นชอบนะทายัง
ชื่นชอบคือแบบทาทายังเป็นไอดอลของใครหลายคนนะคะเป็นยุคเดียวกับปุ้มสดใสร่าเริงความสนุกสนานเพราะว่าเรามีตรงนั้น
แต่เขาเสียงเหมือนเขาเสียงเหมือน
อ้าวพี่ดู
เสียงเหมือน
พี่ดูแล้วก็ทุกคนคุณผู้ชมไม่เคยได้ยินปุ้มร้องเพลงมาก่อนทั่วประเทศปุ้มไม่เคยร้องที่ไหนถ้าไม่ใช่กิ๊กดูปุ้มไม่มาร้อง บอกเลย ถ้าไม่ใช่กิ๊กดู ถ้าไม่ใช่กิ๊กดูปุ้มไม่มาเพราะไม่มีรายการไหนเคยให้ไปร้องเลยเพราะไม่มีรายการไหนเคยให้ไปร้องเลย
ขึ้นมาก็ดีแล้ว
ขอบคุณมาก
ไม่น่าพูดความจริง
ที่ให้มีโอกาสมาแสดงความสามารถ
เต้นเหมือนอยู่หน้าตามลานจอดรถบิ๊กซี
แต่เขาเต้นจริงๆ
รถเหรอเหมือนบอกรถเหรอเอาวันนี้บอกเลยว่าวันนี้ที่เห็นอยู่นี่ยังไม่ใช่เซอร์ไพรส์ของปุ้ม
เฮ้ยมีแบบนี้เหรอ
ยังไม่ใช่เซอร์ไพรส์ของปุ้ม
ไง
ไม่ดังไม่ถึงหรอก
ไม่ต้อง
โอ้โห
ไม่ต้องถึงรอบสองจัดรอบแรกก่อนเลย
อยากเห็นคู่นี้เจอกันจังเลย
ไอ้ออมนักดนตรีบอกว่ามันจะไม่เล่นถ้าคู่นี้เจอกัน นักดนตรีจับก่อน
กรรมการหนักใจ
ถ้าหนุ่มเจอปุ้มนี่เป็นผีเน่ากับโลงผุเจอกันนะ
พี่
ป้าแอด
พี่ครับเขาอาจจะซุ่มซ้อมมาอย่างดี
เดี๋ยวดูกันว่าจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนนะครับทาทายังของเราเชิญ
เชิญ